สวัสดีครับ นี่ธนูเอง คลิปนี้ผมจะขอพูดถึงความเชื่อของตัวเอง ในด้านการทำงาน อย่างที่รู้กัน ทนายความเป็นหนึ่งในอาชีพที่ต้องอยู่กับปัญหา ผมช่วยเหลือแนะนำทางออกปัญหาให้คนอื่น โดยใช้กฎหมายเนี่ยเป็นเครื่องมือ ในแต่ละวันก็จะมีคนติดต่อเข้ามา บางคนแค่แวะมาแชร์ความทุกข์อกทุกข์ใจ อันนี้ไม่ว่ากัน บางคนถึงขนาดบอกกับผมว่า กับปัญหาตอนนี้ที่เจอ เขาเคยคิดสั้น ผมเซนซิทีฟกับคำพูดนี้นะ ก็เป็นห่วงขึ้นมาทันที จะเป็นผู้รับฟังที่ดี มากกว่าเคสปกติทั่วไป พอผมได้แนะนำทางออกให้กับเขาไป ก็เชื่อว่าเขาจะเปลี่ยนความคิดได้ อย่างน้อยก็ณตอนที่เราได้คุยกัน ผมทำให้เขายังยิ้มได้ ผมถามกับตัวเองว่าอะไรที่ทำให้ผมยังคงตั้งหน้าตั้งตาทำสิ่งเหล่านี้อยู่ และทำมันได้อีกต่อไป คำตอบที่ได้จากตัวเองมีอยู่สองอย่าง หนึ่ง ผมเชื่อว่าสิ่งที่ผมทำมันมีความหมายต่อคนอื่น ซึ่งไม่มากก็คงน้อยแหละ สอง ไม่ใช่คำพูดสวยหรูอย่างที่เราได้ยินได้เห็นกัน ทำเพื่อประชาชน เพื่ออุดมการณ์ หรือจรรยาบรรณวิชาชีพของนักกฎหมายที่ดี ไม่อะจะอ้วก ผมทำเพียงเพราะว่า ผมไม่ชอบเห็นใครถูกรังแก ไม่ชอบการถูกเอาเปรียบ คงเหมือนอย่างที่ปีเตอร์ปาร์เกอร์ สไปเดอร์แมน ได้พูดเอาไว้ว่า ถ้าเราสามารถช่วยเหลือคนอื่นได้ แต่เราไม่ทำ แล้วมีเรื่องร้ายๆเกิดขึ้น นั่นก็เกิดขึ้นเพราะเรา สิ่งหนึ่งที่ผมคอยย้ำเตือนใจตัวเองเสมอ เมื่อไหร่ก็ตาม ถ้าเรามีโอกาสที่พอจะช่วยเหลือคนอื่นได้ ก็น่าจะลงแรงทำมันสักหน่อย ทุกๆคนต่างมีช่วงเวลาที่แย่ ผมเชื่อว่าการที่เราได้จับมือเขาไว้ จะทำให้เขาสามารถรับมือกับสิ่งยากๆรอบตัวได้ดีขึ้น นี่คือธนู สวัสดีครับ